กูเอาเลยละกัน ฮัลโหล ทำไมไม่ได้ยินเสียงตัวเองวะเนี่ยผม
เย็นวะ
เอ้ย เสียงเกมมันก็ดังไป
อาฮ่าหูกูจะหนวก หูกูจะแตก พี่ชาย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เจริญต้อง
ขอดูเสียงตัวเองก่อนอีซัด โอเคครับ เสียงผมดังไหม ผมอยากรู้อ่ะ กูเดินแล้วเนี่ย ภาพชัดไหมครับ ไอ้ซัด กูต้องหยุดอัปเดตเกมอ่ะ คิดดู ดีนะ ดี ดีจริงๆนะครับ โอ้โห stream delay อย่างนาน อย่างลาบอ่ะ ไอ้เหี้ย ช่างแม่งแล้วกันนะครับ ผมก็ วันนี้ก็จะ ก็ตามที่บอกไปนะ มันก็ไม่ได้บอกหรอก พอดีคลิปแม่ง เนื้อเรื่องแม่งยังลงไม่จบนะครับ ขอโทษทีเนาะ คลิปในเรื่องก็รอดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไอ้เหี้ย กระเป๋าเงินใบเล็ก ไม่ต้องเอาหรอก ไอ้สัส โอ้ยโอ้ยโอ้ย stream ทีเน็ตกูบิน เกมกูกากลงเลยมั้งเนี่ย ไปไปไป วันนี้ก็จะมารับ quest นะครับ ก็คือ จะมาตามชื่อคลิปนี่แหละ มาเก็บค่าความสัมพันธ์ ยาวๆไปครับ แต่ก็ขอฟังเสียง stream ตัวเองแป๊บนึง
stream ทีเน็ตกูบิน เกมกูกากลงเลยมั้งเนี่ย ไปไปไปวันนี้ก็จะมารับ quest นะครับ เสียง stream ตัวเองแป๊บนึง
เฮ้ย ไมค์กูช็อต
stream ทีเน็ตกูบิน
เป็นส้นตีนอะไรครับเนี่ย
กากลงเลยมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไปไปไปวันนี้ก็จะมารับ quest นะครับ
เฮ้ยปัญหาเยอะว่ะ วุ่นวาย จริงๆนะครับ ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย เดี๋ยวขอ set stream อะไรดีๆก่อน ตอนนี้ ขอเคลียร์เรื่อง
เฮ้ยไมค์กูช็อต
เป็นส้นตีนอะไรครับเนี่ย
ลงเลยมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยปัญหาเยอะว่ะวุ่นวาย
ไอ้เหี้ยวุ่นวายสัตว์เลย
จริงนะครับ เหี้ย แม่งเอ้ยเดี๋ยวขอ set stream อะไรดีๆก่อน ตอนนี้ ขอเคลียร์เรื่อง เฮ้ยไมค์กูช็อต
เอ้ยกูสับสนเสียงโอ้โห ไอ้เหี้ยสับสนเสียง เอ้ยช่างแม่งแล้วครับ เดี๋ยวผมแก้เรื่องไมค์ช็อตแป๊บหนึ่งไอ้ซัด